ต่อมาทะเนะ ไปดูหมิ่นเจ้าพนักงานตำรวจภูธรภาคหนึ่ง ไปแจ้งความตำรวจกล่าวหาว่าปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ กล่าวหาตำรวจภาคหนึ่งกล่าวหาพนักงานสอบสวนว่า มีส่วนในการปล่อยปละละเลยให้คนอื่นทำพยานหลักฐานเท็จให้การเท็จอะไรต่างๆโดยปราศจากพยานหลักฐาน และตัวเองก็ไม่ได้เกี่ยวข้องในคดีทนายคนนี้ก็ผมได้ทราบข่าวมาในทางลับจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่านายธนะนี่จะถูกดำเนินคดี ข้อหาแรกดูหมิ่นเจ้าพนักงานซึ่งปฏิบัติหน้าที่ข้อสองแจ้งความเท็จใส่ร้ายเจ้าพนักงานให้ได้รับโทษทางอาญา ข้อสามหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา ไปแถลงข่าวไปออกทีวีกล่าวหาตำรวจ นะนะไปยืนหน้าหน่วยงานตำรวจและทนายคนนี้ก็กล่าวหาว่าตำรวจ ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบทั้งที่รู้อยู่แก่ใจว่า ไม่มีการกระทำความผิดอาญาเกิดขึ้น ก็ต้องถูกดำเนินคดีไป นะครับ นะ ทุกการกระทำก็ต้องมีผลตามมาวันนี้เราคึกคะนองเราได้ เอฟ ซี เราได้ยอดยอดวิวยอดไลค์ นะนับหน้าถือตามีคนเชียร์เราเยอะ ในในเอ่อเขาเรียกใน Facebook YouTube เราได้ยอดวิวยอดไลค์เราเป็นฮีโร่ในโลกออนไลน์ แต่เราต้องไปเดียวดายหน้าบัลลังก์ศาล คดีเก่าๆที่เคยศาลตัดสินจำคุกจำคุกจำคุกมาอีก สามสี่ คดีคดีหมิ่นประมาท นะเพราะศาลก็พิพากษาจำคุกแต่รอการลงโทษไว้ เป็นการใส่ร้ายใส่ความผู้อื่นโดยปราศจากพยานหลักฐานโดยที่ตัวเองไม่ได้มีส่วนได้เสียอะไรเลย นะครับคดีแตงโมก็ไม่ได้มีส่วนได้เสียแต่มาวิพากษ์วิจารณ์แตงโมตายฟรี นะเป็นคดีฆาตกรรมทั้งๆที่ไม่มีพยานหลักฐานว่าใครเป็นคนฆ่าใช้มีดเล่มไหนฆ่า ร่องรอยการฆ่าก็ไม่มีทุกอย่าง สิ่งเหล่านี้ คณะคนนี้รู้อยู่แก่ใจว่าเป็นความเท็จแต่ต้องการแสง ความเหวหิวแสงของคนที่เป็นทนายซึ่งไม่ได้ไม่ใช่เป็นทนายเรียนไม่จบกฎหมาย แต่อวดรู้ สร้างความสับสนให้กับคดีแตงโมจนทนายเดชาซึ่งเป็นทนายของแม่น้องแตงโมเป็นทนายของผู้มีอำนาจจัดการแทนผู้เสียหายซึ่งเป็นผู้มีส่วนได้เสีย ต้องออกมาชี้แจงว่าคดีนี้ไม่ใช่คดีฆาตกรรม แต่ทนาย หรือพวกอวดรู้ทั้งหลายก็ยังยืนยันว่าเป็นคดีฆาตกรรมทั้งที่รู้แก่ใจว่ามันไม่มีพยานหลักฐาน ที่จะพิสูจน์ว่าใครเป็นคนฆ่ามันไม่มีหลักฐาน ไม่มีมีดไม่มีอะไรต่างๆนะครับรู้อยู่แก่ใจ จงใจทำให้คดีสับสน จงใจทำให้ รูปคดีเสียหายเช่นจุดตกเรือจากหัวเรือเป็นท้ายเรืออะไรต่างๆเพื่อให้เกิดความสับสน เลยเกิดข้อสงสัยว่าแตงโมเป็นอะไรตายแน่สุดท้ายคดียกฟ้องแตงโมตายฟรีเพราะพวกคนเหล่านี้ สร้างความสับสนวุ่นวายสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะไม่ปล่อยคนเหล่านี้ไว้ คนเหล่านี้จะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย และต้องไปพิสูจน์ในชั้นศาลว่ามันเป็นคดีฆาตกรรมแบบไหนใครเป็นคนฆ่าแตงโมถ้าพิสูจน์ไม่ได้ก็ติดคุก ข้อที่สองไปบอกว่าตำรวจปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ นะ เออช่วยเหลือเอ่อคุณแซนผู้ต้องหาคนหนึ่ง นะแล้วก็สนับสนุนให้มีการทำพยานหลักฐานเท็จ ละเลยเกี่ยวกับการเก็บพยานหลักฐานซึ่งข้อกล่าวหาทั้งหมดล้วนเป็นความเท็จทั้งสิ้น ก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายคุณต้องไปพิสูจน์ในชั้นศาล สิ่งที่คุณพูด วันก่อนไปแถลงข่าวบอกเป็นคดีฆาตกรรมผมยืนยันพอไปออกรายการโหนกระแสบอกผมชักไม่มั่นใจแล้วห้าสิบห้าสิบ ผ่านวันเดียวคำพูดเปลี่ยน ไลฟ์สดด่าพี่อู๊ดเรียกไอ้ ไอ้คนนี้มึงระวังติดคุกพอไปออกรายการโหนกระแสเรียกพี่พนมมือยกมือไหว้กลัวติดคุกหรือเปล่า กลัวติดคุกใช่หรือไม่ ด่าเขาเต็มที่เลย ด่าพี่อุ๊ด ด่าเขาเป็นเจ้าของบริษัท จี พี เอส อะไรต่างไม่ได้ศึกษาข้อมูลอะไรเลยอยู่ดีไปด่าเขาเขาไม่ใช่ลูกจ้างเขาเป็นเจ้าของกิจการ ผลงานในการช่วยเหลือประชาชนเยอะแยะมากมายคนที่เป็นกู้ภัย คนที่เป็นตำรวจอาสาสมัครรู้จักพี่อุ๊ดดีด่าเรียกไอ้ พอกู พอทำท่าทำทางว่าเขาจะเอาเรื่องกลัวติดคุกหรือเปล่าพนมมือล็อกล็อกล็อกเลย ขอโทษเขาเลยกลางรายการ ด่าเขาเมื่อวานเรียกไอ้วันนี้เรียกพี่ บอกหนุ่มกรรชัยข้อมูลต่างๆเอาจากสำนวนมาได้ยังไงอะไรต่างๆอ้าว โยนขี้ให้หนุ่มกรรชัยอีก นะว่าได้ข้อมูลมาได้ไงตัวเองไม่ได้กลับไปมองตัวเองตัวเองไปเอาข้อมูล อ่าภาพเรือในสำนวนการสอบสวนมาได้ยังไงเดี๋ยวผมจะไปแจ้งความจับ คุณไปเอาข้อมูลของเอ่อกองพิสูจน์หลักฐานมาได้ยังไงคุณเองอะไปเอามาได้ยังไงอะมันเป็นความลับในสำนวนคุณก็มีความผิดคุณก็รู้อยู่แก่ใจ แต่คุณกลับไปด่าไปวิพากษ์วิจารณ์หนุ่มกรรชัยไปวิพากษ์วิจารณ์พี่อู๊ดเกี่ยวกับเรื่อง จี พี เอส เรือเอาออกมาได้ยังไงข้อสอบรั่วและของคุณน่ะข้อสอบรั่วหรือเปล่า ข้อมูลกองพิสูจน์หลักฐาน ข้อมูลภาพเรือซึ่งเป็นความลับคุณเอามาได้ไงข้อสอบเรือรั่วหรือเปล่า คุณก็ต้องรู้จักตำรวจสิ และตำรวจน่ะมีหน้าที่รักษาความลับแล้วคุณเอามาได้ยังไงเดี๋ยวผมจะไปแจ้งความจับ สิ่งที่คุณทำเนี่ยคุณรู้อยู่แก่ใจว่ามันผิดกฎหมายแต่คุณก็ยังทำใช่หรือไม่ นะครับ นี่คือสิ่งเหล่านี้พี่น้องประชาชนเวลาติดตามข่าวข่าวสารต้องฟังอย่างมีสติ อย่าไปหลงเชื่อคนเหล่านั้นคนเหล่านั้นไม่ได้เรียนจบกฎหมายไม่ได้มีใบประกอบวิชาชีพทนายความ นะครับ วันๆนะครับอยากอยากดังคดีแตงโมง่ายนิดเดียวหนึ่งบอกว่าฆาตกรรม สองด่าตำรวจเยอะๆฆาตกรรมด่าตำรวจฆาตกรรมด่าตำรวจเป็นฮีโร่ทันทีคนจะเข้ามากดไลค์กดแชร์ นะครับ นี่คือสังคมปัจจุบันครับ ทั้งๆที่มันไม่ใช่ไอ้คนพูดก็รู้จะแก่ใจ นะครับนักการเมืองการเมืองที่ออกมาเสนอหน้าถอยไปหมดแล้วคุณไม่เห็นแล้ว คนมีสีถอยไปหมดแล้ว เหลือแต่ทนะ นะเหลืออยู่ทนะคนหนึ่งครับตอนนี้มาแรงเลยครับไม่สงสัยเหรอ ทำไมนักการเมืองที่คุณรู้จักดีอ่ะที่เคยแฉเรื่องแตงโมไม่ไปนั่ง ไม่นั่งแถลงข่าวกับคุณที่โรงแรมเพราะเขารู้แล้วจะถูกดำเนินคดีคุณยังไม่ไหวตัวอีกเหรอนักการเมืองเขาไม่ไปนั่งกับคุณเนี่ยตอนแถลงข่าวที่โรงแรมอ่ะ คุณยังไม่รู้อีก เขาไม่ยุ่งเลย นะโปรดิวเซอร์อะไรต่างๆเขาก็ไม่ไปนั่งกับคุณเพราะเขารู้แล้วว่ากำลังจะถูกตำรวจดำเนินคดี คุณยังไม่รู้อ่ะคุณเนี่ย โดดเดี่ยวอยู่คนเดียวพรรคพวกไม่มีใครเอาอ่ะ นะ นะครับยังไม่รู้ตัว นะยังไม่รู้ตัวไม่มีใครเขาเอาไม่มีใครไปแถลงข่าวคุณน่ะ นะพรรคการเมืองที่เขาเคยแต่งตั้งคุณเป็นที่ปรึกษาไปไง เวลาคุณไปก่อเรื่องระยะหลังเขาเอาไม่ไม่เอาแล้วเขาไม่ไปแล้ว เขารู้จะถูกดำเนินคดีแล้ว เขานกรู้แต่คุณยังไม่รู้ อ่าแหมเรียกพี่อุ้ยเรียกเหมือนเพื่อนเล่นเลยนะ ผมรู้จักกับพี่อุ้ยผมสนิทกับพี่อุ้ยเธอถามว่าผู้บัญชาการภาคหนึ่งเขาสนิทกับคุณหรือเปล่า คุณลองโทรไปดิเขารับสายไหมล่ะเขาให้ข้อมูลคดีคุณไหม นะผู้การสืบภาคหนึ่งมีใครเขาสนิทกับคุณไม่มีแหมทำเป็นเรียกตีสนิทตีซี นะครับนะ นะ ล่าสุดที่ผมถามมาพวกทนะพวกอวดรู้ทั้งหลายหิวแสงถูกดำเนินคดีเรียบ หลังจากส่งสำนวนในวันที่ยี่สิบหกเมษายนถึงถูกดำเนินคดีหมด เจ้าของ Facebook เจ้าของช่อง YouTube TikTok ที่ได้ยอดไลค์มาเยอะๆตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ต้องจ่ายค่าเสียหายนะ everything ภาษาฝรั่งเขาบอก everything got a price ทุกสิ่งทุกอย่างมีราคาที่ต้องจ่าย อยากดัง ยอดไลค์ยอดวิวทาง Facebook YouTube TikTok แม่เอาภาพเดชาไปเล่นสนุกสนานเอาภาพคุณแม่ไปสนุกสนาน ใส่ร้ายกันเพลิน หาว่าทนายเดชาคุณแม่รับเงินรับทองต่างๆทั้งที่รู้อยู่แก่ใจว่าเป็นความเท็จ บอกทนายเดชาเป็นทนายความฝ่ายผู้ต้องหาก็เป็นความเท็จ คนเหล่านี้ก็ต้องไปขึ้นศาลครับหลังจากเลยวันที่ยี่สิบหกไปแล้วจุกรู จุกรู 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 สุดท้ายก็ต้องติดคุกทั้งหมด ต้องติดคุกติดตาราง นะครับ หลังจากยี่สิบหกก็ต้องติดคุกติดตาราง เพราะไปด่าผมด่าคุณแม่ด่าตำรวจ บอกเป็นคดีฆาตกรรม นะ เดี๋ยวก็ถูกดำเนินคดีไปพิสูจน์ในชั้นศาลนะว่าใครฆ่าแตงโมตายใช้มีดเล่มไหนพิสูจน์ไม่ได้ก็ติดคุก เพราะคุณสร้างความปั่นป่วนขึ้นในสังคม คุณก็ต้องติดคุก ก็ฝาก เอฟ ซี ทนายคลายทุกข์นะผมรักทุกคนนะครับ ผมเป็นคนตรงไปตรงมา มีอะไรผมตรงไปตรงมา ผมโดนทัวร์ลงมาตั้ง สามสี่ รอบนะตั้งแต่หวยสามสิบล้าน ทะเลาะกับทนายตั้มทัวร์ก็ลง โรงเรียนสารศาสตร์ทัวร์ก็ลง ผู้กำกับโจ้ทัวร์ก็ลงมาคดีนี้ทัวร์ก็ลงไม่มีผมอยู่มาได้เพราะอะไรเพราะผมไม่หนึ่งไม่ใช่คนโกง ไม่ใช่คนโกหกตอแหลเป็นคนตรงไปตรงมาเพียงแต่ ไม่ได้มาจัดรายการตามกระแสตามพยานหลักฐานและตามกฎหมายอยู่ได้เพราะเป็นคนดี ใครกล่าวหาผมเป็นทนายผู้ต้องหาทนายคนบนเรือก็ถูกดำเนินคดีหลังยี่สิบหก ก่อนหน้านี้ผมก็ปล่อยให้ด่าผมไปเรื่อยๆแต่พอยี่สิบหกเรียบร้อยก็ ถูกดำเนินคดีหมด ทุกคนก็ถูกดำเนินคดีหมดคุณแม่ก็แจ้งความหมดตำรวจก็ดำเนินคดีหมดทุกคนติดคุกหมดจุกรู จุกรู จุกรู ติดคุกหมด นะครับ ใครจะกลับตัวกลับใจจะมาขอโทษผมก็อ่ะก็เตรียมไว้ นะครับแต่ถ้ายังไม่มาขอโทษผมไม่อะไรก็แต่หลายช่องเนี่ย Facebook YouTube TikTok ก็เห็นพนมมือขอโทษผมไม่แถวแล้วเนี่ย หลังจากได้แสงไปเยอะ นะครับ ถ้าผมดูคนไหนมาขอโทษขอโพยก็อาจจะอ่าพิจารณาเป็นรายๆไปแต่ว่าหลังยี่สิบหกถูกดำเนินคดีหมดจากทนายเดชาจากคุณแม่จากตำรวจตำรวจนี่ก็บาน นะครับเพราะฉะนั้นใครที่นั่งด่าผมด้วยความเท็จทั้งหลายเช่นผมเป็นทนายของตำรวจผมเป็นทนายผู้ต้องหาอันนี้เป็นความเท็จหมดผมรับเงินรับทองมาอันนี้ก็เป็นความเท็จ ผมไม่เคยหาหลักฐานให้ตำรวจก็เป็นความเท็จผมจะไปพิสูจน์ในชั้นศาลหลังจากดำเนินคดีกับคนที่ด่าผมว่าผมเป็นทนายผู้ต้องหาไม่ได้หาหลักฐานนะอะไรต่ออะไรต่างๆเหล่านี้จะถูกดำเนินคดีทั้งหมด นะเนี่ยว่าผมเป็นทนายของ คนบนเรือรับเงินมานะล้มคดี นะ จะถูกดำเนินคดีทั้งหมดและใครที่ด่าผมว่าผมเป็นทนายของผู้ต้องหาหักหลังกินสองฝ่ายอะไรพวกนี้ต้องไปชี้แจงในศาลถ้าพิสูจน์ไม่ได้ติดคุก ก็เหมือนคนที่ทั้งหลายที่บอกว่าคดีนี้ฆาตกรรม ก็จะถูกตำรวจดำเนินคดีก็ต้องไปพิสูจน์ในชั้นศาลว่าฆาตกรรมยังไงใครเป็นคนฆ่าพิสูจน์ไม่ได้ก็ติดคุก ครับเพราะเป็นการนำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ เพราะฉะนั้น เอฟ ซี ทนายคลายทุกข์เนี่ยผมรักทุกคนเข้ามาแล้วก็พูดจากันดีๆ อย่าด่าอย่าอะไรโดยที่ขาดสติเชื่อผม นะอะไรไม่เป็นความจริงอย่าพูดสุดท้ายท่านต้องติดคุก คดีแตงโมเนี่ยอาทิตย์หน้ามันก็จบแล้วต่อไปมันก็ชีวิตเราต้องมีอยู่แต่เราต้องไปขึ้นศาลน่ะ เราต้องไปขึ้นศาลนี่ตอนบ่ายนี่ผมนัดผู้สื่อข่าวมาสัมภาษณ์ผม นะครับเนี่ยเรื่องแตงโมเนี่ยเรื่องที่ว่าหลังจากนี้เขาก็จะมีการดำเนินคดีกับพวกหิวแสงเนี่ยเดี๋ยวก็มาผู้สื่อข่าวนะ พี พี ที วี ก็นัดไปแล้วเนี่ยบ่ายโมงเศษๆเดี๋ยวเข้ามาแล้วช่องอื่นๆก็มา ก็ติดคุก นะครับ พิสูจน์ได้ไหมใครฆ่าแตงโมคดีฆาตกรรมพวกนี้เป็นเรื่องโกหกทั้งนั้น นะบอกทนายเดชารับเงินพิสูจน์ให้ได้นะผมรับเงินนะ ผมกินสองฝ่ายนะผมเข้า ผมเป็นพวก คนบนเรือนะพิสูจน์ให้ได้พิสูจน์ให้ได้ นะถ้าพิสูจน์ไม่ได้ก็ติดคุกเพราะใส่ร้ายผมไง อันนี้ให้ความรู้นะ อืม